ตั้งแต่เดือนที่แล้ว
อ่า
เออ
เดือนที่แล้วเขายังไม่ประกาศเลย
<laughs> ก็คือฟิตร่างกายมาจากบ้านอย่างดีเพื่อวันนี้
อ่า
ทีมเรามีความเชี่ยวชาญทางด้านไหนเป็นพิเศษคะ
อ่ะถ้าเรื่องกีฬาต้องยกให้คนนี้สมิธ
อ่า
แต่ถ้าเรื่องความปังเรื่องลีลาท่าทางต้องยกให้เราสองคน
อ่า
ซึ่งงานนี้สมิธจะโชว์ซิกแพคด้วย
ครับ อ่า
ออนเลยออน
งานหน้าดีกว่า
เอา
งานนี้เราไม่เน้นชนะเราเน้นฮาครับ
อ๋
เออ
เราเน้นน่ารักพอ
อ
แปลว่าเตรียมมุกมา
เตรียมมุกมาปะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเรายังเฮ้ย
เตรียมมุกมาหรือว่าไงคะ
เฮ้ยเรามีมุกกันเรามีเตรียมกับแฟนคลับไปแล้วเนาะ
เรามีเตี้ยวแฟนคลับเลยเรามีท่าประจำของเรา
เออ
ตอนนี้มือสั่นแล้วมือสั่นละ
ยังอุบไปก่อนอุบไปก่อน
หิวข้าวใช่
พี่ครับนะคะเป็นไงครับวันนี้เรื่องกีฬาเราแบบเชี่ยวชาญอยู่แล้วเพราะฟุตบอลเราก็
ครับผม
number one
วันนี้ฟิตมากครับผมเสื้ออะไร
เสื้อฟิต
ฟิต
อ้าวผิดไซส์เหรอไม่ใช่
เดี๋ยววันนี้ทุกคนก็พร้อมแหละวันนี้ทุกคนก็พร้อมที่จะมาสนุกมาปล่อยจอยเต็มที่กับพี่แฟนคลับทุกคนครับผม
ใช่ค่ะ
ครับ
ค่ะพี่แชมป์นะคะพี่แชมป์เป็นพี่ใหญ่ไหมคะ
ครับผม ครับ
ตัวเต็งของทีมตัวเต็งของทีม
เริ่มรู้ สึกว่าตัวเองแก่แล้วครับตอนเนี้ย
เฮ้ย
คือเมื่อก่อนมางานช่องก็จะรู้สึกว่าเออเราเป็นเด็กเนาะแต่วันนี้มาเจอน้องๆคือแบบเฮ้ยทำไมพวกนี้มันเด็กจังวะอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็พร้อมครับเรา อายุโตกว่าน้องแต่เราก็ฟิตไม่แพ้น้องแน่นอน
นี่เรามีเขาสู้กว่า
เราจะช่วยด้านไหนคะด้าน กีฬาอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
เฮ้ยเราเป็นนักกีฬาอยู่แล้ว
เย
เรื่อ้งกีฬาบอกเลยว่าพี่เป็นตัวตึงให้เองน้อง
โอเค
โอเค
เออ
ในห้าสีเราหวั่นเขาเลยเกรงขามทีมไหนที่สุด
กล้ามเนื้อ
หวั่นใจ
ทีมไหน
น่ากลัว
กลัวสีเหลืองตัวเองเนี่ยแหละ
ไม่กลัวไม่กลัวสีไหนแล้วกลัวตัวเองครับ
ใช่
กลัวกลัวได้ไหมกลัวกลัวแค่สีเขียวได้ไหม
ทำไม
กลัวไมกี้
ทำไม
ทำไม
อ๋อทำไมอ่ะ
อ๋อ
กลัวมันเอาผีมาหลอก
อะไร ครับผม
สาวๆก็คือเชียร์เต็มที่
ค่ะ
จะได้เห็นชุดแบบเชียร์ลีดเดอร์อะไรอย่างเงี้ย
ไม่คือมีชุดกีฬาชุดนี้แหละค่ะแล้วก็มีชุดโชว์อีกชุดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่มีโชว์ด้วย
ใช่
โอ้แล้วหนุ่มๆโชว์ได้ไหมคะ
ด้วยค่ะโชว์กันหมดเลย
รอดูอ่ะฝากเรียกขวัญและกำลังใจจากทีมอะไรแฟนคลับทีมเราหน่อย
ค่ะก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทีมสีเหลืองด้วยนะคะก็ยังไงจะทำให้เต็มที่ค่ะแล้วก็จะสร้างสีสันให้ทุกคนแน่นอนค่ะ
เย้ ละอ้อจัดละอ้อจัดละ
อ่า
เย
อ้อจัด
ข้อช็อตเท่ๆได้ไหม
โอเคค่ะ
ได้ครับ
ใครให้คิวบอกเลยเด้อ
ละออจานพร้อม3 4เฮ้
ขออีกรอบขออีกรอบ
เราจันพร้อม
รอจันไหม
อ่ะ ละออจันพร้อม3 4เฮ้
อ่ะ insert
ค่ะ
ยังไม่ตื่นมั้ง
อ่ะพี่กราฟ